น่าจะสองรอบมั้ง
กูว่าแนวเส้นแปลกมากเลยนะจริง
ไม่นะกูกำลังจะตาย
เออ เอ
ๆเขียน
อยากตาย
เนี่ย
กูขี้เกียจใส่หูฟังแล้วกูถอดหูฟังแล้วเสียงจะท้อนก็ช่างแม่ง
โอ้ ไม่หรอก ไม่ทันนี่เหรอ
แมงกะพรุนอิตาลีที่สวนสนุก
เออ
โอเคเอางี้ดีกว่า
ภาพไอ้นี่ใช่ไหม มันเป็นภาพแบบที่แอนิเมชันใช่ปะ
น่าจะ
<coughs> ไม่ขำไม่ข
แล้วใส่กูต้องแบบ creator แล้วเนี่ย
แมงกะพรุนเล่นเครื่องอะไรวะเนี่ย
เหี้ย กูไม่รู้จัก
แมงกะพรุนเล่นเครื่องไม่จะน้อง
ำจบก็เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขอเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนอีกทีนึงแล้วกันนะไอ้เหี้ยกูอยากรู้มากเลยนี่คืออะไร
หิวข้าวอยากกินส้มตำ
กูว่าตามใจฉันแหละ
โอเย่
ไม่ได้
ที่ความสุขไหม
กูเห็นไอ้เชียอ่านแล้วกูรู้เลยนะของกูแน่นอนนะเพื่อนรัก
เยอะ กูจะสาดน้ำแบบซูเปอร์ไอดอลเลย
เจ๋
ซูเปอร์ไอโนโนซีโนถุงโกยเฟยเชียงโกโตโตโตชีโกโต เป็นจีเฟยเชียง
เหี้ยไอวะ กูรู้จักไหมเนี่ย
โอ้โหกว่ากูจะทำสีท้องฟ้า perfect นั้นนี้ได้ ไม่จริงเหรอ อ่าสวยงาม โอ้โหแค่ผสมสีก็สนุกแล้วสัส
อืม ว้าวด้วย เหี้ย ตัวที่นี่มันคืออะไรวะ
กูจะทำให้มึงทำโดยประติดประต่อได้โอเคป่ะ
กูเชื่อเว้ยกูเชื่อ
จะไม่ มือ เออ
กูสำหรับกูไม่ กูจะแบบ บีบคอ
เหี้ยคนเคยดูก็เคยดูอะคนไม่เคยดูแม่ง
ก็ไม่เคยดูไงงงเหี้ยอะไร
ทำไมต้องดุอ่ะ
ยากวะ
อุ้ยคือ
เหี้ยอะไรวะ
ตัวอะไรอะเป็นที่อะไรอ่ะ
มึงเอาไปเที่ยวอยู่ดีก็พูด
อ้าวไอสัตว์เดี๋ยวนี้แบบนี้ได้ดิวะ
ทำไมครับทำไม
มึงแม่งชิงเฉิงควางชี้กูหงชี้ชั่วยิ่งตะโกนนานี่โกโก้กระต่างตะเพ่ตะโกอ่ะ ไม่ขำไม่ขำเดี๋ยวไม่เท่
อะไร
มันคือเสียงเกินขำเว้ย
ไอ้เนมมันทำแบบ เราแต่แบบเราแบบ เซ็กซี่แบบ
อะไรของ
อยากเอา
อะไรของมึงรู้เปล่า
คือยังไงแล้วแบบกูไม่เข้าใจโจทย์
กูไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันที่แบบ มันเล่นลูกคออ่ะกูรู้แค่นั้นอ่ะ
เออ
กูเล่นที่จมูกอะ
ไล่ตามมาก่อนตอนเนี้ย
มาดิมาดิอยากโดนละ จัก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 
อะไรเนี่ย
เป็นลิงเป็นลิงรับบทเป็นลิง
แค่หัวไปแล้วกันนะลูก
อ
สวยสัตว์
ืม
สวยสัตว์
อร่อย
สวยกันนี้
อร่อยครับอร่อย
ก็มีเยอะแยะไม่ต้องพูด
เอ้า มึงมาพูด
ขอขอบคุณทุกคนที่ให้เวลานะครับเป็นเวลาที่คุ้มค่า
ชิงเฉิงกวางชี้โขโถชี้ชั่ว
ไม่ โอ้จอโคตรดี
เอา เดี๋ยวนะ
แบบว่า
เกือบหลุดไล่สัตว์เอ้ย
โคตรแสบตา
จอมึงดีขนาดไหนมาตอนเนี้ยจอกูสีเหลืองอะ
ดีแล้วจอสีเหลืองอะแสงสีฟ้าได้ไม่ต้องไอ้นี่เลย
กูแบบ 1080ว่ะ1080เลย
จอสีเหลืองจอสีเหลืองจอมันจะพังไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์กจอฟ้าแล้ว
เดี๋ยวร้องไห้กลับเลยกู
ขนมปัง
ต้องทำ guideline ให้ได้ไหมว่าจะไปทางไหน ทำให้เป็นคนดีไปนู่นเลย let's go เฮียสุดเกินสุดเกิน
Let's go.
อ๋อมันทำสีให้จางลงได้นี่หว่า
ไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไงเลย
ตาพูดอะไรวะงืมงำงืมงำ
เหี้ย
มึง โอ้ มา หรือเปล่า
โอโอละนอนอนอดีดีเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา เชี่ยโคตรเก่าอะเกิดทันปะ
เวลาเวลา
อืม
ขำอะไรวะ
ขำขำแบบ
ไม่รู้จะขำ
ขำแบบลมออกอ่ะ
ขนาดกูวาดไม่เป็นกูบอกว่าเท่เลย
จริงเจ๋งกวางจีโกโจสีจัวคิงตงโฮตะพงคีตะไพตะพงตะพยีตะโฮทา
เนี่ยแหละลายเส้นกู ลายเส้นที่อะไรไม่รู้
อยากกินผักขม
ตุ้มตุ้ม
ฝนก็ตกก็พรำพรำ
อยากกินส้มต
อ้าว
กบ
กูจะบอกว่าอะไรกู
ำใน
ก็ร้อง
วาดแบบนี้ได้
เมื่อดำน้ำ
ฮึมฮึม
ถ้าที่กูวาดนี่จะแบบ
อยากจะมำกับเธอ
เขาเรียกว่าไง extra long long arm อะแขนโคตรยาว
อยากกินผักชี
อบชี
ของมึงอะเนี่ย
กัดเนียเออ
มึงพูด
นอนฝันจนเพ้อ แต่เธอไม่มา
มึงอะเพอเจอร์ตอนเนี้ย
เธออยากจะกินอะไรอะไรกินหมูหรือว่ากินไก่เล็กหรือว่าเส้นใหญ่ใส่ไข่หรือว่าไม่ใส่เดินเลยไม่ไหมใครกดไว้สัตว์
ให้จบ
ฉันเธอเธอฉันยอม
มึงวาดเสร็จกันเร็วยังวะ
อ้าว
อยากกินผักขมกูรู้ตัวคนเสร็จแล้วไอ้เฮียเชียร์ทำเสร็จ
อืมมันอ้าวอ่ะ
ไอ้มันเสร็จเร็วจอกเกินจอกเกิน
เสร็จเร็วแค่รูป
อย่างอื่นก็เสร็จเร็ว
เด็กก็เสร็จเลย
หมายถึงทำอาหารนี้
หมายถึงชักว่าวเนี่ย
อ๋อ
เอา
<laughs>
อืมไม่อ้อมค้อม
อืมเป็นคนตรง
direct
เป็นคนตรงตัว
เขาเรียกว่า director
คาแรคเตอร์
เออ
เราถึงจะเข้า
ๆแม่เราบอกว่าชอบใครให้พูดตรงๆอีกควยเป็นเฮียอะไรมากไหม
เฮ้ยใจเย็น
เอาโทษคนละตรงอะ
โอ้ตรงเกิน
มุก3 บาทยัง
ตรงเข้าหน้ามึงก่อนเลย
3 บาท4 บาทยังจะเล่น
นะจ๊ะ
ตรงจริงตรงจริงนี่ตรงจริง ก็โหตรงจริงอะไรอ่ะ
ไม่มีคนต่อมุกด้วยน่าสงสารจริง
ไม่หรอก ใครก็ปล่อยมาวะ
โอ้
ตัวเลยกูทำ แบบ ได้ไม่ได้
กูว่าภาพเนี้ยกูไม่เหนื่อยแล้ววะ กูไม่ว่าต่อเลยไหม
จริง
อีกภาพแหละ
ไหวเชื่อกูดีไหวอยู่
อันนี้
ขอไป
อันนี้เราวาดแอนิเมชันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใครเขาเปิดมาริโอตี้เลยวะ ใครมันยังดูแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่วะเนี่ย มึงดูไม่จบอีกเหรอ
มึงฟังนี่นะ
ไอ้มาร์คจอฟ้า
ใช่ใช่ใช่
เตึ๊ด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 
แอนิเมชั่นก็วาดอย่างนี้โต
วันนี้กูเพิ่งดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูดิ วันนี้กูเดจาวูอะ
ไอ้มาร์คนี่มึงไป รีวอยไอ้นี่ไปเนี่ยไปในสเปซดีไปเนี่ย
ได้เดี๋ยวเราเรื่อง
เหรอ
ต่อนะไม่ได้ดีเลย
หนังก็จะมา
แล้วก็เข้า
ดู
แต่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  แต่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  ชิงลอยชิงลอย
เชียร์แฟนพันธุ์แท้
ชิงลอยชิงลอ
แฟนพันธุ์แท้ครับน้องๆเป็นไง
ย
เนี่ยเหมือน
จ้าจ้าจ้า
ได้ ได้แค่นี้จริงๆเหรอ
ซื้อของจนที่เละที่หมด ทำไม เป็นที่น่าตาแล้วนะ
เขาอะไรเนี่ย
ของ
กระโตกทำ
เนี่ยมันทำอะไรวะ
กูไม่หลุดไม่กันเลยเรื่อง
แม่งหลุดอ่ะไอ้เหี้ย เออหลุดโลกอ่ะ
อืมจะว่าสวยเกรงใจคนว่าต่อไปด้วยเนาะ
เดี๋ยว โอ้ยพวกนักสนตีน
เวลากูสวยแล้ว
ปล่อยเบอร์เลยภาพหน้ากูปล่อยเบอร์เลย
เกินบางที คนเรานะ
อืม
นางเอกเรื่องนางเอกเรื่องหนุ่มตัดผ้า น่ารักนะ
เอ้ยอ๋อเออนายเอกน่ารัก น่ารักจริง
ไม่น่ารักสัตว์อะ ในไอเนี่ยในตัวอย่างอะอยากดูแล้ว น่ารักแบบน่ารักชิบหายเลย โอ้ยสเปคเลยอ่ะ
เหี้ยกูต้อง
หนาไอ้เหี้ย ยปาล์ม มึงสงสารคนวาดต่อด้วยดิไอ้สัส
ยาน
ตอตี้
ยานบินไม่ ทราบ
สุดหล่อ
ชนิด
ผม
มีขนาด กลม สีขาว
ไอ้มาร์คนั่นของกู
มีแถบ
สีเขียว
สั้น ขั้นกลาง อ่ะไม่ทัน มึงเขียนมึงยังผิดเลย
เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวแปลภาษาก่อน
เดี๋ยวมันใช่นี้เหรอนี่มันไม่ใช่อันนี้นี่
ฮะ
นี่เราไม่ได้กันนี่
ไม่ใช่ ภาพต่อเนื่อง
นี่อะไรอีกไอ้สัส
มึงไม่ได้นัดกู
ไม่ได้นัดอะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ภาพต่อเนื่องแล้วนี่
เออ
อ่ะใช่เหรอ
ใช่
เออ
เออ
โทษโทษโทษ
เหี้ยอะไรเนี่ย วู้ อุ๊ย อุ๊ยได้
บอมบอมบอมเบบอมบอมบอมเบ
บอม
โทษโทษ
ดูดูดู
ไอ้เหี้ยแล้วแต่ละอันแม่งอย่างปั่นนะ
แค่
แต่ละอันแม่งอย่างปั่น
หยุดมึงทำได้ไงวะ
มุมมบมุมมบ
โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อย
บอมบอมบุมบุมบุม ตูดุมตุ้มตูม ดูดุมตุ้มตูม
ดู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 
อ๋อฮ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 อ
ที่กูชอบเอาใหม่เอาดิ
โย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 
แก
อะบะทออะบะอะ บะอมบะอะบะอะ ไม่ใช่คนยูเคนี่เป็นไง เป็นไงล่ะสู
เนี่ย
ถ้าเราสู
มัน พรสวรรค์สุดๆเลย
ดู
ว่ากูได้ของเอเชียอันเนี้ยโจเชีย
ดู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  ดู
ตุรวตุรบตุบตุบตุรว
กูรู้ว่ามันคืออะไรแต่แบบกูไม่รู้จะวาด
ไม่รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังคงขอลอง
รู้ว่าหนึ่ง คงต้องขอ
อะรู้ว่ารู้ว่า รู้ว่ามีคนอื่น แต่สายลมคมคืน แต่มีแต่ตูดตูดตูด
ได้วะมูนี้ได้วะ
ไม่ได้
ตู ตูดูดูตูดตูด
โอ้
ปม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  ดูปุ่ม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  ดู ดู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 
แม่งร้องได้
เชียร์ติดใจว่ะปาล์มเชียร์ติดใจ
ชอบ
กูจะไม่กลับกูจะไม่กลับ
ครับแล้ววะ
อ่าแม่งร้อง
ไอเชียร์ติดลม
ปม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 
ติดหนูนี่แหละช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ปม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 
มึงหยุดโปมปมปมปู่ตุดุตุตูปู่ตุดุตุตูปู่ได้ไหม
กูไปทิ้งขวดชเวฟก่อน
ปวดชเวฟ
ช่วยมี วะ
ได้ข่าวเป็นกระป๋องไม่ใช่เหรอ
กี้คล้ายๆปล่อยม้ามาวะ
ไอ้ปาล์ม
มึงรู้ได้ไงว่าเมื่อกี้กูถือขวดเอ้ยกูถือกระป๋องชเวฟอยู่
ปมปม
ก็ชเวมันมีแต่กระป๋องเนี่ย
ไม่ชเวฟมันมีแบบขวดด้วยแต่แบบขวดไม่อร่อยแบบขวดไม่
อืม
อ๋อที่เป็นสีเขียวปะ
ใช่อันนั้นแหละ
ใช่
โคตรกาก ครับผม อะไรครับเนี่ย
เป็นที่อะไรกัน
คุณพี่เป็นเหี้ยอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูตู
เดี๋ยว
ตูตู
เออคนนี้อีกคนนึงอะ
ตูนึงเดี๋ยวกูกดให้
กูต่อยนะรูปนี้กำลังสวยเลย
ตุ๊บตุมตุ๊ดุมตุ้มตุ้ม
ไปรัก
ทำไมต้อง
เดี๋ยวเวลา
ทำไมต้องสวยเดี๋ยวมันก็อยากแบบ
เวลากูจะตั้งใจ
ทั้งที่แบบมึงปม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  ดุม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 
ยาวสวยด้วย
ถ้าไม่มาทำข้างหูกูนะ กูจะตบปากให้
ตุ้มดุมตุ้มดุมปูตุ้มดุมดุมดุมปู
ปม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  ดุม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 
กูอยากเห็นปากตอนที่มึงทำมากเลยมันจะแบบปากจู๋ว่าเบื่อเบื่อ
วะ
ปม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  กูทำไม่ไหวละพอละ
มึงควรจะไม่ไหวตั้งนานแล้วเว้ยเอิร์ธ
รู้สึกแพ้ยอมแพ้เลยสินะ
อ่อนแอก็แพ้ไป
น้อย คนดูรูปนี้เขาช่วยวาดต่อเป็นแบบว่า
เพื่อนเอ๋ยเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าคิดถึงหนาวไอ้ชายโกยในวันเก่าๆนั้นให้มันเจ็บลึกลงไป
อ้าว
ในใจตรงนั้นไม่รู้ทำ
เออ
เออว่าสักที
ยังไม่เสร็จเลยกูกลืนน้ำลายดังเอือกแล้วอะ
เนี่ยถ้ากูใช้ตะเกียบนี่จะมีใครรู้ป่ะ
ฮะ
มันเป็นสวีเดนบวกตะเกียบที่เป็นเจแปน สวีเดนบวกเจแปน
เหลือเวลาอย่างเร็วเลย
สวีแปนเลยยี่จังหวะนี้ไปเสร็จสิ้นละไปเจอ
แค่นี้ก็คิดไม่ได้ฮะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตุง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 ตูด
เชี่ยผมจะว่าต่อไงวะใช่
เหี้ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ โอ้เชีย
ฝรั่งเศส
ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูที่ทำให้ฉันรู้สึก คิดถึงใครอีกคน
ต่อ เกม เกมทำลายมิตรภาพ บอกเลย
เอ้ากูลองพิมพ์เลย
กินข้าวอยากกินขนมปังโปลิเย่
ข้าวอยากกิน ปูปุริ
ไอ้นี่ขนมปังโปลิเย่เหรอเนี่ย
กูไม่รู้ว่าขนมปังปุริเย่มันเป็นไงอ่ะ
ฮัลโหลแบบ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
บิ๊กแฟตบาเกต เดี๋ยวมึงคีบขนมปังด้วยตะเกียบเหรอ
มีกูคนเดียวหรือเปล่าที่มองว่ามันเป็นไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่
เวลาขนมปังแบบยาวๆท่องแท่งแท่งยาว
โอ้โห
เออภาษาฝรั่งเศส เรียกว่าบาเกียตไง
บักเก็ต
ไอ้นี่คือเออบาเกียตเตะ
โอมิโอมินึม หน้าไม่อยู่ก็ไม่ด้วย
ยูทูบ
มีโทแมนก็เหี้ยแล้ว
แล้ว ไม่วาดไม่เข้ามา
เดี๋ยว
ๆคือชอบเลย
คือ โอ้ my god
แต่กูชอบตอนที่มันปั่นว่าเมโทรแมนอะ
ใส่นัวเน้นนัวเน้นนัว
คุณ
อย่า
อะไร
ว่าจะฟักวาดดีเฉย
The fuck
โอ้เออ
สุโกย
สุกล้วยเดไก่
เหี้ย
อุ้ย ไม่วาดมันนุ่มมันเลื่อเลย
จะมองออก
God damn.
กะแตง
God damn.
บะอมอบโบอะ
เหาะเรือ
นี่
เหาะเรือยานลอยฟ้า
เหาะเรือยาวลอยฟ้า ขอบคุณมากเลย
ยานบินไม่ทราบชนิด Unidentified Flying Object แน่เลยสัส
ไอ้ละมา
ได้ยินระบบ
เสียงดัง
อยากวาดอะไรก็วาดไปตามจินตนาการนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้ของไอ้ปาล์ม
โอ้ ไอ้สัก หนูติดชื่อด้วยค่ะ
ไม่รู้
โอ้ แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อาราธนา
เอาไปเลยนะเอาลินหมดไป
แบบ